เห็นไหม สังเกตดูดีๆนะ เหมือนเขาเขามีปากยาวๆใช่ไหม เจาะกินน้ำหวาน โชคดีถ่ายได้ชัดมากเลย นี่เขากำลังเจาะกินน้ำหวานนะคะ ดูปากเขา ดูปากเขานะคะ เนี่ย นี่นี่ดีกว่าว่า นี่สวยๆเลยนี่ บินมานี่นี่ แอบเห็นนะ นี่ นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ หวานหรือเปล่า นี่มีสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ มีสองตัว นี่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  สวยงามน้องสวยงาม กลลวง กลลวง ไม่ให้นักล่ามันแบบ มา มากินอ่ะ กลลวงใกล้ขนาดนี้ ดูสิสวยมากเลย มาตอมน้องดาวเรืองของเรา อืม ว่าจะเก็บมะเขือเทศก็ไม่ได้เก็บละ ถ่ายแต่ผีเสื้อ นู่นอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า นางยังอยู่ นางเหมือนนางมีดวงตานะ เหมือนมีดวงตา นี่จะหลอกล่อให้ศัตรู แบบงงอ่ะ นี่ก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ดีกว่าว่า นี่สวยๆเลยนี่ บินมานี่นี่ แอบเห็นนะ นี่ โชคดีถ่ายได้ชัดมากเลย นี่เขากำลังเจาะกินน้ำหวานนะคะ ดูปากเขา ดูปากเขานะคะ เนี่ย นี่นี่ เห็นไหม สังเกตดูดีๆนะ เหมือนเขาเขามีปากยาวๆใช่ไหม เจาะกินน้ำหวานนั่น มีน้องผึ้ง มาแจม นี่ได้ถ่ายใกล้มาก ปกติไม่ถ่าย นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ ใกล้ขนาดนี้ ดูสิสวยมากเลย มาตอมน้องดาวเรืองของเรา อืม ตรงนี้สวยมากอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะ สุดสวยนะคะ ที่ปีกเหมือนมีดวงตา คือเขา ดีกว่าว่านี่สวยๆเลยนี่ บินมานี่นี่ แอบเห็นนะนี่ นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ หืม บินมา จะตอมหัว นั่นนั่นนั่นมีสองตัวนะ นั่นน่ะมากเลยอ้าวบินไปตรงนี้ เพื่อนเธอไปไหนแล้ว พยายามจะถ่ายให้เห็น นี่ดูปากเขาอืม ไปตรงนู้นแล้ว ถ่ายได้ชัดมากเลยค่ะ ว่าจะเก็บมะเขือเทศก็ไม่ได้เก็บละถ่ายแต่ผีเสื้อ นู่นอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า นางยังอยู่ ปีกนางเหมือนมีดวงตา สองดวง เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นดีกว่าว่านี่สวยๆเลยนี่ บินมานี่นี่ แอบเห็นนะนี่ มากเลยอ้าวบินไปตรงนี้ เพื่อนเธอไปไหนแล้ว พยายามจะถ่ายให้เห็น นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ ตัวหนึ่ง ดีกว่าว่านี่สวยๆเลยนี่ บินมานี่นี่ แอบเห็นนะนี่ ผ่านหรือเปล่านี่มีสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ มีสองตัวนี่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  สวยงามน้องสวยงาม เห็นไหม สังเกตดูดีๆนะ เหมือนเขาเขามีปากยาวๆใช่ไหม เจาะกินน้ำหวาน ปากของนางอ่ะ อืม อืมเขาเจาะกินน้ำหวานนะคะ ดูปากของเขานะคะ นี่เขาเจาะกินน้ำหวานนะคะ ถ่ายได้ชัดมากเลย ดูปากของเขานะคะ นี่เขาเจาะกินน้ำหวานนะคะ ถ่ายได้ชัดมากเลย ได้ทีสองตัวเลย ได้ทีสองตัวเลยโอ้โห ถ่ายใกล้มากเลยค่ะ อืมเธอยังอยู่ตัวนึงยังอยู่นะคะ ตัวนี้ยังอยู่นะคะถ่ายได้ชัดมากเลยใกล้ขนาดนี้ ดูสิสวยมากเลย มาตอมน้องดาวเรืองของเรา อืม นี่ เอามาอีกตัวแล้วนี่ นี่ดูปากเขาอืมนั่นไปตรงนู้นแล้ว ถ่ายได้ชัดมากเลยค่ะ ดูปากของเขานะคะ นี่เขาเจาะกินน้ำหวานนะคะ ถ่ายได้ชัดมากเลย อืมเธอยังอยู่ตัวนึงยังอยู่นะคะ ตัวนี้ยังอยู่นะคะถ่ายได้ชัดมากเลย นี่ เอามาอีกตัวแล้วนี่ ดูปากของเขานะคะ นี่เขาเจาะกินน้ำหวานนะคะ ถ่ายได้ชัดมากเลย นี่มีสองตัว นี่ เขาเจาะกินน้ำหวานอยู่ ว่าจะเก็บมะเขือเทศก็ไม่ได้เก็บละถ่ายแต่ผีเสื้อ นู่นอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า นางยังอยู่ ก็ตามน้องไปเพราะว่า นานๆจะเห็นเห็นเขาใกล้ๆนะคะ จะเห็นเขาผ่านหรือเปล่านี่มีสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ มีสองตัวนี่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  สวยงามน้องสวยงาม ถ่ายใกล้มากเลยค่ะ ว่าจะเก็บมะเขือเทศก็ไม่ได้เก็บละถ่ายแต่ผีเสื้อ นู่นอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งดีกว่า นางยังอยู่ ก็ตามน้องไปเพราะว่า นานๆจะเห็นเห็นเขาใกล้ๆนะคะ จะเห็นเขาตรงนี้สวยมากอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะ สุดสวยนะคะ ที่ปีกเหมือนมีดวงตาคือเขา เอาไปไหนไปไหนแล้ว <laughs> นางเหมือนนางมีดวงตานะ เหมือนมีดวงตา นี่ปากของนางอ่ะ ได้ทีสองตัวเลย ได้ทีสองตัวเลย โอ้โห โชคดีถ่ายได้ชัดมากเลย นี่เขากำลังเจาะกินน้ำหวานนะคะ ดูปากเขา ดูปากเขา